Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ รายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอกับทุกท่านก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ กดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับเพื่อว่าสาระดีๆเหล่านี้จะได้นำไปเสนอกับทุกท่านได้อย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับ ในตอนนี้นะครับปัญหาหรือว่าประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเรื่องของการฟ้องร้องและก็การบังคับคดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะไม่ได้นำประเด็นปัญหาเรื่องของวิธีการกระบวนพิจารณาต่างๆเนี่ยมาพูดคุยกันบ่อยนักนะครับในรายการนี้แต่สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องการฟ้องร้องและการบังคับคดีโดยตรงนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเกิดปัญหาขึ้นมา มีหนี้ที่ค้างชำระแน่นอนเราก็ต้องไปฟ้องร้องที่ศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยพิพากษาให้ตัวลูกหนี้เนี่ยชำระหนี้ให้กับเราที่เป็นเจ้าหนี้ถูกไหมฮะ แต่ว่าการที่ฟ้องร้องจนกระทั่งชนะคดีแล้วเนี่ย หลายๆครั้งหรือว่า ส่วนใหญ่ด้วยนะครับก็ไม่ใช่การสิ้นสุดของกระบวนการทั้งหมดนะครับมันก็จะมีกระบวนการของการที่เรียกว่าเป็นการบังคับคดีขึ้นมาอีก เพื่อที่ว่าจะเอา ทรัพย์ของลูกหนี้เนี่ยมาขายทอดตลาดแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาชำระหนี้กับเจ้าหนี้นะครับแต่ว่าประเด็นปัญหาที่เราจะนำมา พูดคุยในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของวิธีการที่เรียกว่าเป็นการขอเฉลี่ยทรัพย์นะครับ ว่าการขอเฉลี่ยทรัพย์ที่ว่าเนี่ยซึ่งเป็นกระบวนการขั้นตอนหนึ่งนะครับที่สามารถจะทำให้ได้ เงินด้วยทรัพย์สินของลูกหนี้เนี่ยมาชำระหนี้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ว่ามันต้องทำภายในกรอบระยะเวลาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อที่ว่าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยจะได้สามารถบังคับได้ตามสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ไม่สูญเสียสิทธิ์ที่จะพึงมีพึงได้ไปนะครับสำหรับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ว่า คุณกิ่งนะครับก็ไปกู้ยืมเงินนะครับจากคุณเก๋จำนวนเงิน 500,000 บาทนะครับ ก็ตาม สไตล์ปกติของลูกหนี้ที่มีปัญหาทางด้านการเงินแหละครับก็พอครบกำหนดชำระหนี้ คุณกิ่งแกก็ไม่ได้ชำระเงินให้กับคุณเก๋ที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยตามกำหนดนะครับคุณเก๋ก็เลยมาฟ้องร้องเป็นคดีขึ้นมา สุดท้ายเนี่ย ศาลก็มีคำพิพากษาให้คุณเก๋ชนะคดีนะครับ โดยที่ไม่มีการอุทธรณ์ไม่มีการฎีกาต่อไปนะครับก็มีเพียงแค่คำพิพากษาของศาลชั้นต้นละนะครับ โดยศาลเนี่ยมีคำพิพากษาไปเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2548 นะครับอันนี้ที่เราต้องมาคุยเรื่องวันเวลาแล้วก็พศเนี่ยเพราะว่ามันจะมี ประเด็นสำคัญที่จะต่อไปที่จะพูดคุยกันนะครับแล้วเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องวันเวลาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะสังเกตวันเวลาไว้นิดนึงนะครับว่าตอนนี้คือศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2548 นะครับ คราวนี้ ก็ปรากฏว่า คุณกิ่งที่ว่าเนี่ยนะครับแกก็ไม่ได้เป็นหนี้กับคุณเก๋อยู่รายเดียวก็ปรากฏว่ามี หนี้กับคุณมานพอยู่ด้วยนะครับจำนวนเงิน 400,000 บาทนะครับก็ คุณกิ่งแกก็มีปัญหา ทางด้านการเงินก็ไม่สามารถชำระหนี้กับคุณเก๋แล้วก็ไม่ ไปชำระหนี้กับคุณมานพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณมานพก็ทำคล้ายๆกัน นะครับก็คือว่ามาฟ้องร้องบังคับฟ้องร้องคุณเก๋ คุณกิ่งนะครับเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเหมือนกันแล้วก็ศาลก็มีคำพิพากษาให้คุณกิ่งเนี่ยชำระหนี้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าของคุณมานพเนี่ยก็พิพากษา ทีหลังนะครับหลังจากคดีของระหว่างคุณกิ่งคุณเก๋เนี่ยเสร็จไปแล้วระยะหนึ่งนะครับ คราวนี้ พอหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาเนี่ย คุณมานพแกก็พยายามสืบเสาะแสวงหาว่า คุณกิ่งที่เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย มีเงินมีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนบ้าง นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ตามบังคับคดีเอามาขายทอดตลาดโดยต้องให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดมานะครับแล้วก็ไปประมูลขายทอดตลาดเนี่ยเพื่อเอาเงินที่ได้จากการขายเนี่ยมาชำระหนี้นะครับ ก็คุณมานพก็ใช้เวลาสืบเสาะอยู่นานเหมือนกันนะครับจนสุดท้ายเนี่ย คุณมานพ ก็ไปเจอว่าคุณกิ่งแกมีห้องชุดอยู่หลังหนึ่งนะครับแห่งหนึ่ง ก็เลยไปให้ ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยยึดห้องชุดที่ว่าเนี่ยนะครับ ไว้เพื่อขายทอดตลาดนะครับจะได้เอาเงินที่ได้เนี่ยถ้าขายได้แล้วนะครับก็มาชำระหนี้กับคุณมานพนะครับก็ต่อมาปรากฏว่า คุณเก๋นะครับที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอีกคดีหนึ่งนะครับ ก็ไปทราบข่าวทราบเรื่องขึ้นมานะครับว่าอ้าวมีคุณมานพเขาไป ยึดห้องชุด ของคุณกิ่งไว้หลังหนึ่งนะครับก็เลย มาร้องขอที่เรียกว่าเป็นการขอเฉลี่ยทรัพย์เพื่อที่ว่าหวังว่าจะเอาเงินส่วนแบ่งจากการขายทอดตลาดห้องชุดที่ว่าเนี่ย มาชำระหนี้กับคุณเก๋ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า คุณเก๋นะครับก็ไปยื่นขอเฉลี่ยทรัพย์เนี่ยเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับ 2558 ก็อย่างที่เรียนท่านตอนต้นนะครับก็วันเวลาก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ คราวนี้ ในเรื่องของประเด็นปัญหาทำนองนี้นะครับนั่นเห็นได้ว่า ตอนนี้ทั้งคุณเก๋กับคุณมานพเนี่ย ต่างคนก็ต่างเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเพราะว่าชนะคดีมีคำพิพากษารองรับไว้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพอ เกิดเหตุขึ้นมาว่าคุณมานพ ที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษารายหนึ่งเนี่ยเกิดไปยึดห้องชุดรายนี้แห่งนี้ไว้ได้แล้วนะครับ ตามปกติของหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับ เจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะไปขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยยึดทรัพย์สินอันเดียวกันเนี่ยซ้ำได้อีกนะครับเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร ในเมื่อ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดไว้ในคดีหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการบังคับคดีเอาไปขายทอดตลาดมันก็สามารถทำได้ในคดีนั้นอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า สิ่งที่เจ้าหนี้รายอื่น นะครับจะสามารถทำได้ก็คือว่า ไปขอเฉลี่ยทรัพย์อย่างที่ว่านะครับถ้าเกิดสามารถแสดงให้เห็นได้ว่า ตัวลูกหนี้เนี่ยไม่มีทรัพย์สินอย่างอื่น ที่เจ้าหนี้รายนี้นะครับจะสามารถนำมาบังคับคดี เพื่อเอามาขายทอดตลาดชำระหนี้ได้อีกแล้วนะครับก็เลยเป็นเหตุที่มีความจำเป็นว่าต้องมาขอเฉลี่ยทรัพย์ไปจาก ห้องชุดที่มีการยึดไว้แล้วนะครับก็เป็นที่มาของ คดีเรื่องนี้นะครับ ซึ่งจาก พฤติการจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยท่านคงจะเห็นว่าไอ้ตัวการ ขอเฉลี่ยทรัพย์ที่ว่าเนี่ย โดยเนื้อหา โดยสาระของมันเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นการ บังคับคดีด้วยวิธีการหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปยึดทรัพย์โดยตรงอย่างที่เราคุยกันนะครับ เป็นการไปขอเฉลี่ยจากในอีกคดีหนึ่งนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย โดยตัวของกระบวนการของวิธีการมันเองเนี่ยก็เป็นวิธีการบังคับคดีวิธีหนึ่งนะครับ คราวนี้ในเรื่องของการบังคับคดีเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าพอ ชนะคดีแล้วเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาแล้วท่านจะระเหยลอยชายรอไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้ที่จะ ไปใช้สิทธิ์ในการบังคับคดีตามคำพิพากษาที่ว่านะครับการที่จะไปบังคับคดีตรงนี้นะครับก็มีระยะเวลา ที่กฎหมายกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าต้องไปบังคับคดีให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในกำหนด10 ปีนะครับนับแต่วันที่มีคำพิพากษาที่เป็นชั้นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือระยะเวลาที่มีความสำคัญนะครับ ความหมายของคำว่าการเป็น คำพิพากษาที่เป็นชั้นที่สุดก็คือว่า ก็ดูว่าคดีในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับมันไปถึงที่สุดในขั้นตอนไหนในชั้นไหนนะครับจะเป็นศาลชั้นต้น ศาลชั้นอุทธรณ์หรือว่าชั้นฎีกานะครับ ไม่ว่าจะถึงที่สุดในชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็นับต่อไป10 ปีนับจากวันที่มีคำพิพากษาที่เป็นชั้นที่สุดที่ว่านะครับ เพราะฉะนั้นในคดีเรื่องนี้นะครับในกรณีศึกษาที่เรามาพูดคุยกันนะครับ ท่านคงจะจำได้นะครับผมย้ำไว้อยู่แล้วนะครับว่ามัน สิ้นสุดตั้งแต่คำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับโดยศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน 2547 นะครับ โทษนะ 48 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอนับไป 10 ปีก็จะไปครบวันที่ 27 เมษายน 2558 นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ ท่านสังเกตไหมครับว่าวันที่ คุณเก๋แกมาขอเฉลี่ยทรัพย์เนี่ย จะเป็นวันที่ 27 พฤษภาคม 2558 นะครับแล้วมันเกินไป 30 วันพอดีเลยนะครับ จริงๆแล้วมันคงมีที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมถึงมันไปยื่นในวันนั้นนะครับ กรณีนี้เข้าใจว่าการที่คุณเก๋แกไปยื่นวันที่ 27 พฤษภาคม 2558 เนี่ยเพราะเกิดจากความเข้าใจที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับเพราะไปนับว่า 10 ปีที่ว่าเนี่ย เป็น 10 ปีนับแต่วันที่คดีมันถึงที่สุดนะครับ เพราะว่าในคดีเรื่องนี้ของคุณเก๋นะครับพอศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2558 48 ถูกไหมฮะ คดีจริงๆแล้วก็ คู่ความเนี่ยสามารถจะอุทธรณ์ได้ภายใน 30 วันถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีการอุทธรณ์เนี่ยก็จะถือว่าคดีเนี่ยถึงที่สุด เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาอุทธรณ์ที่ว่านะครับก็คือวันที่ 27 พฤษภาคม 2548 นะครับงั้นคุณเก๋ก็เลยแค่เข้าใจไปว่าเอาถ้าอย่างนั้นก็นับจาก วันที่คดีมันถึงที่สุด 27 พฤษภาคม 2548 10 ปีก็เป็น 27 พฤษภาคม 2558 นะครับ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันต้องนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษานะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ว่าการที่คุณเก๋เนี่ย มายื่นช้าไป 30 วันนะครับ ก็ ทำให้มีผลเป็นการเสียสิทธิ์ที่จะไปบังคับคดีได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าโอ้30 วันเองนะครับ แต่ถ้าลองนึกอีกแง่มุมหนึ่งนะครับจริงๆแล้วคุณเก๋ก็มีเวลาอยู่10 ปีด้วยเหมือนกันนะครับ แต่แกรอจน10 ปีกับอีก30 วันผ่านไปแล้วเนี่ย ถึงจะมาดำเนินการในการที่จะบังคับคดีมาขอเฉลี่ยทรัพย์ที่ว่านะครับ มันก็เลยกลายเป็น พ้นระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับเพราะว่า ไม่ได้ขอให้บังคับคดีเนี่ยภายใน10 ปีนับแต่วันที่ ศาลมีคำพิพากษาที่เป็นชั้นที่สุดที่ว่านะครับซึ่งถ้าเกิดท่านต้องการดูข้อเท็จจริงข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 850/2561 นะครับ ก็เป็น บทเรียนที่คงจะต้อง ฝากไว้สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ทุกรายนะครับว่า ท่านมีสิทธิ์ที่จะบังคับคดีได้ตามคำพิพากษาที่ท่านได้รับ แต่ขณะเดียวกัน สิทธิ์ของท่านก็มีกรอบ มีระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้เหมือนกันนะครับว่าท่านต้องใช้สิทธิ์ของท่านเนี่ย ภายใน10 ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษาชั้นที่สุดที่ว่านะครับส่วนจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่ว่าคดีท่านเนี่ยถึงที่สุดในชั้นไหนด้วยนะครับก็เป็น เกร็ดเป็นข้อควรระวังที่ท่านควรต้องระวังไว้นะครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะครับ มีข่าวดีมาฝากท่านอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับได้รวบรวมบทความสั้นที่เกี่ยวกับรายการฎีกา InTrend นี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเป็นส่วนของ EP ที่ 1 ถึง EP 20 นะครับมารวบรวมทำอยู่ในรูปของ e-book นะครับที่ท่านสามารถโหลดเป็นไฟล์ไปได้ไปอ่านที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเป็นข้อความที่ประกอบด้วยภาพสีสันสวยงามนะครับถ้าเกิดท่านต้องการโหลด e-book ที่ว่านะครับก็กดได้จากลิงก์ที่อยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับ สาระดีๆจากรายการฎีกา InTrend นะครับในตอนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านชอบท่านต้องการติดตามสาระยังไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับเพื่อท่านจะได้มีสาระดีๆส่งให้ท่านถึงที่นะครับ สำหรับในตอนนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Preview. Preview.